กระบะแคปสวยๆใหม่ๆครับราคาดีสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับคันนี้ไปบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับใหม่กริบเลยนะครับเรียกว่าสวยใสไร้ตำหนินะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วเป้แค่เอาน้ำมาล้างเองนะครับนี่ดูดิคราบหยดน้ำยังอยู่เลยนะครับ มันใหม่รถมันสวยนะครับรถมันเดิมมันน่าใช้ครับเป้บอกเลยว่าเอาไป test drive ลองขับมาแล้วคันนี้ซื้อได้ครับแล้วทำไมนะครับถึงอยากถ่ายคันนี้นะครับผมบอกเลยนะ ดูสิครับสภาพแบบนี้นะครับไม่ซื้อได้ยังไงนะครับมันใหม่ขนาดนี้นะครับไฟหน้ากริบกริบนะครับสีดำหล่อๆเนียนๆนะครับ แลกเกอร์เดิมยังอยู่เลยดูดิครับเงาวับสภาพนี้ไม่อยากพลาดกันเลยนะครับและไมล์วิ่งน้อยมากไมล์หลักหมื่นนะครับปกติเจอแต่ไมล์เป็นแสนนะคันนี้ได้ไมล์แค่หลักหมื่นนะครับอยากให้ได้ไปใช้กันนะครับก็ดูคลิปนี้จบนะผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเอารถไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับและราคาขายไม่ถึง สี่แสน บาทนะครับ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มแค่ไหนน่าจะแค่ไหนกับรถสี่ปีนะครับไม่หลักหมื่นเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คือ Revo สองจุดสี่ ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับไฟหน้าเดิมๆครับ multi-reflector รมดำด้านในสวยๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกันชนต่างๆเนี่ยสีดำสภาพเดิมนะครับ ดำตัดด้วยสีโครเมียมนะครับดีไซน์สวยลงตัว match มากนะครับ ซ้ายขวาโป่งล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมเลยนะครับแม็กแท้ยางใหม่นะครับโป่งล้อมีให้ครบนะมีเบ้าใส่ตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับถ้าจะให้ของแถมตัดจัดให้ได้เลยแถมให้ได้นะครับแถมให้คุ้มๆแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับกระจกหน้าของเดิมนะครับนี่กระจกหน้าของเดิมนะครับตัวนี้ไปบอกนะภาษีพรบไม่ขาดนะครับราคานะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็น ที Z Edition สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวปีเบ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลครับสวยกริบเลยนะครับ กระจกหน้าก็ของเดิมนะครับ กระจกรอบข้างก็ของเดิมนะครับโคตรสวยนะครับคุ้มๆแบบนี้ไปบอกเลยว่าไม่ใหญ่พลาดกันนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้นะเป็นแคปเตี้ยนะครับใช้งานสะดวกบรรทุกสบายนะครับ และย้ำเลยนะว่ารถมันใหม่จริงนะครับแม็กนะครับเป็นแม็กอลลอยแท้นะครับยางยังใหม่ยังกิฟดอกหนาเป็นนิ้วนะครับนี่สภาพเดิมสวยเลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับยางตึงๆแบบนี้นะครับสวยมากสภาพนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำด้านนะนี่ตัวนี้นะครับ สภาพสวยใหม่นะครับฟิล์มเซรามิกนะครับติดมาให้รอบคันนะครับ ติดมาให้รอบคัน นะครับ สภาพสวยสภาพงามนะครับ เบาะหลังแถวสองก็สภาพงามแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่หนาๆตึงๆนะครับ หนาๆตึงๆนะครับ ตัวถัง body ทุกอย่างได้เดิมๆนะครับ ประแจแม่แรงก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็หัวนงหัวน็อตนะครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่เห็นไหมเดิมเดิมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ก็ใครสนใจนะครับคันนี้จัดได้เลยนะโทรหาเป้เลยครับมีรับประกันให้นะว่ารถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คสปอตนี่ครับชัดๆคมๆแบบนี้ สวยมากนะครับย้ำว่าสวยมาก นะ หัวนงหัวน็อตต่างๆซอกประตูเลยครับนี่เดิมนะครับไอแบ็กซ้ายขวามีครบกล่อง cool box มีพร้อมนะครับ แล้วก็เล่มสำเนามีครบพร้อมเลยนะครับรถคันนี้ก็ภาษีพรบเสียถูกต้องนะครับรถมาจากกสิกรไทยนะครับนี่มีครบหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเล่มมีนะครับภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบเรียบร้อยนะครับ <coughs> สีดำสวยสภาพเดิมเกียร์ manual หก speed นะครับเบาะผ้าเนียนๆแบบนี้นะครับ สวยจัดจับจองได้เลยนะครับประตูปิดได้ปกติไม่มีตกนะครับแล้วก็ตัวตะเข็บรอยต่อครับนี่เดิมๆนะครับ เอามือรูดดูได้นะครับเอามือรูดดูได้เลยนะครับรถสวยจริงนะครับ รถเนี่ย หัวหัวเก๋งกระบะท้ายไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับ รถถือว่าสวยมากคันนี้นะครับและไมล์มันวิ่งแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับมีตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับมีรับประกันหลังการขายให้อีกนะครับก็สบายใจได้เลยนะครับสบายใจได้นะครับแคลรี่บอยมีให้ครบแคลรี่บอยยังใหม่กริบเลยนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะปกติเจอเนี่ยแคลรี่บอยมีแต่เยินๆแต่นี่คือถือว่าสวยมากนะครับหลังโคหลังคาหนังยังกริบยังใหม่เลยดูดิครับ ใหม่มากนะครับแม็กเลเนอร์เนี่ยหรือเราใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าใครจะไม่เอาแคลรี่บอยบอกได้ในถอดออกให้ได้เลยถอดเก็บงานให้นะครับ กระบะท้ายนี่เห็นไหมตรงตะเข็บนี่เดิม เดิม เห็นไหมครับนี่สีสันผิวพรรณก็เดิมนะครับสวยจริงงามจริงนะครับซื้อไปใช้กันนะครับคุ้มๆนะ คันนี้ครับโทรเลยนะครับเบอร์ของเป้นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับหรือ add ไลน์ดีมาได้นะครับ อยู่ที่นะครับคันนี้อยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับก็รับประกันเลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอนนะครับกระจุดท้ายมีพร้อมช่วงล่างนะครับพร้อมบรรทุกเลยนะแหนบอยู่ใต้เพลาแหนบผ้าอยู่ใต้เพลาโช้คซับครบครับท่อเดิมยางอะไหล่ครบเลยยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามนะครับเลขเฟรมเลขเครื่องทุกอย่างอยู่ครบ นะครับนี่อยู่ครบเลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังก็เดิมสวยนะครับแล้วก็หลังโครงหลังคาเดิมนะครับงามๆแบบนี้ ส่วนด้านในนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ประตูนะเห็นไหมครับนี่ คิว อาร์ Code ต่างๆยังใหม่ยังกริบเลยนะครับยังใหม่ยังกริบเลยนะครับ หัวน็อตเดิมสภาพสวยงามนะครับ หัวน็อตเดิมแบบนี้เลยนะครับอ่าสภาพสวยนะครับ ตะเข็บสวยๆแบบนี้นะสนใจจัดจับจองบอกกันได้นะครับตะเข็บแม่น้ำบอดี้โครงสร้างก็เดิมนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับคันนี้โทรหาเป้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับโทรมาได้เลยนะครับคุยง่ายจบง่ายได้รถใช้แน่นอนนะครับจากไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ได้ครับเป้นะครับบอกเลยว่า ดันเคสได้นะครับ ทุกเคสนะ ที่ไม่หนักเกินไปนะ ติดแบ็คลิสต์ไม่ได้นะครับ บอกเลยถ้าติดแบ็คลิสต์แล้วไม่มีคนซื้อแทนไม่ได้นะครับ ก็ติดแบ็คลิสต์แต่มันยากเกินแล้วนะครับ มันยากเกินเยียวยาแล้ว นอกจากซื้อสดเท่านั้นนะครับ มาเจอเคสบางเคสแล้วบอกว่าโอ้โหบอกว่าไหนบอกว่าช่วยได้ช่วยดันได้ทุกเคสไงแหมพี่ครับพี่ติดไฟแนนซ์พี่ติดแบ็คลิสต์มา ผมจะช่วยยังไงนะครับ ช่วยไม่ได้จริง ๆ นะครับบอกเลยนะ ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ซื้อได้นะครับ แต่ติดอะไรเงี้ยแล้วล่าช้า แต่ถ้าล่าช้าเกินสามเกินเก้าสิบวัน มันก็ไม่ได้นะ เอาเคสที่แบบพอไปได้พอฟักตัวเหวี่ยงได้อย่างเงี้ยอ่าได้อยู่นะครับ ไม่ใช่หนักเกินไปแล้วมาว่าผมไม่ได้นะครับ เอาตามความเป็นจริงนะครับ ตามความเป็นจริงนะ บอกเลยนะครับ มีอะไรบอกกันตรงๆนะครับ อย่าแบบอ้อมค้อม พอจะให้เซ็นจริง ๆ แบบค่อยมาบอกนู่นผมติดนู่นติดนี่นั่นไม่เอานะครับ เสียเวลากันนะครับ ชอบคนจริงนะครับ ชอบคนจริงนะครับ จะได้จบๆคุยไม่เสียเวลาด้วยนะครับ สนใจอยากรถจริงครับโทรมานะครับปรึกษาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับนะครับ ด้านในนะครับ จอสวยๆแบบนี้ touch screen ได้นะครับ โทร smart device Android Auto Apple CarPlay นะครับวิทยุบลูทูธมีให้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันเท่านั้น ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ ใหม่กริบเลยหนังดูดิครับ เป็นหนังแบบบุนุ่มนะ นี่หนังแบบบุนุ่มนะครับ สภาพสวยงามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ เกียร์ manual หก speed เลยนะครับ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ กระจกนะ เป็นปรับไฟฟ้าพับมือนะครับ ปรับไฟฟ้าพับมือนะครับ สภาพสวยจริงนะครับ นี่กระจกตัวนี้ก็เป็นบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนไฟฟ้านะ สวยริบเลยนะครับ คราวนี้ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงมาดูนะครับ รถใหม่มากไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ ย้ำว่ามีคันเดียวนะ คันนี้โคตรสวยสีดำส่วนข้างเครื่องครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมคานนงคานหน้าเดิมนะครับ อาร์ แอล เนี่ยเดิมหมดเลย แก้มทุกอย่างเดิม แผ่นเพจอยู่ครบครับ นี่แผ่นเพจเดิมโรงงานปีเบ็ดนะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างเดิมสภาพเดิมนะครับ ฝาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับหัวนงหัวน็อตเดิมนะ สภาพสวยงามนะครับ ฝาเดิมแบบนี้นะครับ สนใจจะจับจองนะบอกกันได้เลยนะครับ แก้มก็เดิม หัวนงหัวน็อตก็เดิมนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านี่ครับอยู่ครบเลย สวยจริงนะครับคันนี้สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ระดับมนงมน้ำทุกอย่างอยู่ตามปกติทุกอย่างนะครับ ซื้อรถควรซื้อกับคนที่มีความรู้เรื่องรถความชำนาญนะครับ ถ้าซื้อกระบะบอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์ครับต้องติดต่อเป้วิศวะนะครับอยากได้รถสวยรถดีรถเดิมพร้อมโปรดีๆนะครับ โทรมาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลย รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ได้รถใช้แน่นอนครับ อ่ะใครสนใจนะครับ จะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ คันนี้นะ เงินสดได้เงินผ่อนได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วบอกเลยว่าปกติต้องอยู่ สี่แสน กว่านะ ถ้าเป็นไมล์แค่ เจ็ดหมื่น แบบเนี้ย แต่คันนี้ถือว่าราคาถูกแล้วนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ได้ครับ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ ที่นะครับ แล้วก็มีวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ก็บอกเลยว่าทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับ ทั่วไทยทุกจังหวัดเลย สนใจโทรมาครับ วันนี้ขอตัวนะ รอรับสายอยู่นะครับ อย่าลืมทักมาโทรมานะครับผม สวัสดีครับ